การแก้เชือกแห่งอัตตาและอวิชชาที่มัดเอาไว้ สู่อิสรภาพทางจิตวิญญาณ อัตตาคือความมีตัวตน และอวิชชาคือการที่ไม่เข้าใจเหตุแห่งทุกข์ที่เกิดขึ้น นั่นคือความมืดบอด สองสิ่งนี้สัมพันธ์กันอย่างไร ตรงที่เชือกสองเส้นนี้ผูกมัดหัวและเท้าของคุณเอาไว้ และคุณต้องแก้เชือกทั้งสองคู่ ทั้งคู่ไปพร้อมกัน นั่นคือการพาตัวของคุณเข้าสู่ช่องทางแสง ต้องสู้กับอัตตาด้วยการเปิดใจ ยอมรับที่จะเรียนรู้และเอาชนะความกลัว ที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริง อัตตาจะปิดกั้นคุณจากการเรียนรู้ จะหลอกตนเองเสมอว่า สิ่งนี้ไม่ใช่ ไม่จำเป็น เชือกที่มัดคอเส้นนี้จะส่งพลังควบคุมให้คุณคิดในสิ่งที่คุณเชื่อจากจิตใต้สำนึก ที่โปรแกรมเอาไว้แล้วในระบบกรรม และปิดกั้นการเชื่อมต่อตัวตนที่แท้จริง ความมืดนำมาซึ่งความกลัว ทำให้เราหยุดก้าวเดิน พลังความมืดจะล่อหลอกให้หลงเข้าสู่กับดักแห่งการเชื่อฟัง และหวังพึ่งพาภายนอก ชีวิตจึงเป็นไปตามที่โฮโลแกรมกำหนด แสงสว่างคือสิ่งที่ช่วยให้เรามองเห็นความจริง และแสงจะนำมาซึ่งความรัก และความรักคือพลังที่สามารถเอาชนะความกลัวได้ ถ้าหัวใจของคุณมีความรัก สมองคุณก็จะหยุดตัดสิน คุณเริ่มกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง กับสิ่งที่เคยกลัวว่าแท้จริงแล้ว เป็นเพราะอะไร เมื่อคุณเข้าใจ คุณจะเริ่มขอบคุณ และมองเห็นว่าทุกสรรพสิ่ง ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าในแบบที่เขาเป็น จิตคุณจะอ่อนโยนและนอบน้อมขึ้น อัตตาจะเบาบางลงขอบคุณง่าย ให้อภัยเป็น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนแล้วแต่ดี มองเห็นความดี มองเห็นคุณค่าผ่านสายตา ผ่านหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ความทุกข์ก็จะลดน้อยลง ปล่อยวางได้ไว เพราะคุณมีแสงสว่างแห่งปัญญาเกิดขึ้นจากภายใน ในที่สุดคุณจะปลดเชือกแห่งอวิชชาที่มัดขาออกไปได้ พร้อมกับเชือกเส้นที่มัดคอ และเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้จดจำได้ว่า คุณคือใครมาทำอะไรในโลกใบนี้ คุณจะพบวิธีปลดเชือกอีกแปดเส้นที่เหลือ เพื่อมีอิสระจากการควบคุม ทำภารกิจได้อย่างคล่องตัวและเบาสบาย อิทธิพลดวงดาวก็ไม่อาจควบคุม เรียกได้ว่าเป็นผู้อยู่เหนือดวง ด้วยรักจากจักรวาล ฮัตสึคะเงะ กลุ่มจิตจักรวาล